สวัสดีครับผมต่อ ดวงวิชัยครับจากรายการทางผ่านเซียนนะครับวันนี้นะครับมีเซียนอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเซียนที่รุ่นเก่านะครับให้เกียรติเข้ารายการนะครับเซียนผู้นี้ผมนับถือมาเป็นระยะเวลานานมากนะครับเกือบ30กว่าปีนะครับเซียนผู้นั้นคือ
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกไพฑูรย์ทองทาครับ ก็กับคุณต่อก็สนิทชิดชอบกัน ตั้งแต่สมัยนายกสมาคมคุณพ่อคือท่าน ปรีชาดวงวิชัยนะฮะก็สนิทกันครับ
ครับ ครับผมก็นี่ครับเซียนรุ่นเก่าจริงๆนะครับพี่ไพฑูรย์ทองทานะครับพี่ไพฑูรย์ทองทาครับผมขออนุญาตเรียกพี่นะครับเพราะว่าเรียกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับ
ได้ครับครับ ตามสบาย <laughs> ครับ
พี่ไพฑูรย์ทองทากับคุณพ่อก็สนิทกันนะครับอย่างที่คุณ
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ไพฑูรย์ทองทานี่ได้เรียนได้ทราบพี่ไพฑูรย์ทองทาครับผมอยากจะเรียนถามพี่ว่าพี่เข้าวงการเนี่ยเข้ายังไงแล้วครับแล้วเข้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับแล้วมีใคร
ครับ
ชักนำหรือแนะนำหรือมีไอดอลเป็นใครหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ เล่นพระศึกษาสะสมตามคุณพ่อเป็นแบบอย่างคุณพ่อก็เป็นนักสะสมระดับชาวบ้านนะครับ
อ๋อคุณพ่อพี่ไพฑูรย์เป็นนักเล่นพระเหมือนกัน
ชาวบ้านนะฮะก็ เล่นพระแต่ว่าสมัครเล่นนะฮะ
แบบสมัครเล่น อ๋อครับผมครับ
ก็เก็บสะสม
ขอโทษครับคุณพี่ไพฑูรย์เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมกรุงเทพฮะเกิดกรุงเทพบ่อนไก่ฮะเกิดแถวบ่อนไก่นะครับ
อ๋อเป็นเด็กกรุงเทพเลยนะครับอ๋อบ่อนไก่ ครับผม
ก็ ก็ได้คุณพ่อเป็นแบบอย่างแล้วผมก็คือคุณพ่อเนี่ยก็มีเพื่อนฝูงมาหาที่บ้าน
ครับ ครับผม
ก็มาแลกเปลี่ยนครับผมก็เป็นเด็กผมก็แอบดู
อ่า
ด้วยความ
มาแลกเปลี่ยนมาซื้อขายกันเนี่ยพี่เหรอ
สนใจ มาฮะมาแลกเปลี่ยนกัน
เอาส่วนใหญ่จะไปแลกเปลี่ยนกันนะสมัยก่อน
เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ผมก็แอบดู พระชอบอยู่หลายองค์
ครับ
ก็เมื่อเขาแลกกันเสร็จกลับไปผมก็แอบ ไปดูพระที่คุณพ่อสะสมว่ายังอยู่ไหมองค์นั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นคือจุดประกายพี่เลยนะครับที่
<laughs> จุดประกาย
รู้เรื่องพระนะครับ
ฮะ ครับครับ
ตอนนั้นปีพศหรือระยะหรือพี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ ผมตอนป.5 ก็
ป .5 เล่นพระป .5 เลยเหรอพี่เหรอโอ
เล่นพระแล้วครับป .5 นี่เริ่มนะฮะ ซื้อ
้ครับ
เช่าพระจากเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
ป .5 เช่าพระแล้วนะพี่นะโอ้สุดนะว่าสุดยอดจริงๆอ๋อเป็นพระโครง
ใช่ใช่ พระคงลำพูนสององค์ สององค์5 บาท5 บาท
สององค์ 5 บาท
5 บาทสมัยนั้น
สมัยก่อนนี่ถือว่าแพงไหมพี่สององค์5
โอ
บาท้เนี่ย
ก็โอ้โหเก็บตังค่าขนมอ่ะนะก็แพงนะ
โอ้เลยครับ 5 บาทสมัยก่อนนะพี่นะ
เออครับก็สององค์นั้นก็ยังอยู่เป็นประวัติศาสตร์ยังอยู่กับผมทุกวันนี้ครับครับ
โอ้โห จริงเหรอพี่เหรอ โอ้
อ่า
แหม
ก็
ก็ตอนนั้นก็จุดประกายพี่ละ ตอนป .5 เลยเหรอ
ก็เป็นแรงบันดาลใจป.5 เลยครับก็มีเพื่อนฝูง
โอ้โห ส่วนใหญ่นี่ผมรู้จักพี่ไพฑูรย์นี่ก็คือพี่ไพฑูรย์เนี่ยจะเป็นถ้าส่วนใหญ่
พระกุใช่ใช่
นะครับพี่ นะครับเพราะพี่ไพฑูรย์นี่แนวพระกุเลยเพราะว่าคุณพ่อผมก็พระกุพี่ไพฑูรย์ก็พระกุเหมือนกันครับแนวเนื้อชินเลยนะพี่นะยอดขุนชุดยอดขุนพลเนี่ยพี่เลยล่ะ
ก็ อ่า ใช่ใช่ ก็เล่นมาด้วยกันใช่ใช่ อ่า
ครับ
ก็ในสมัย พี่ปรีชาดวงวิชัยเป็นนายกสมาคมท่านก็ให้ผมเป็นประธานพระนิชิน
ครับผม ครับ อืม
คู่กับคุณพิสารเตชะวิภาคคุณต้อย
อ๋อหรือพี่ต้อยของเราปัจจุบันนะครับ
อ่าฮะ ฮะก็นั่นแหละตัดสินเป็นประธานนิชินหลายครั้งมีอยู่ในหนังสือพาต้า
ครับ
ปี3กว่ามั้งครับสองครั้งนะฮะก็มีชื่ออยู่นั้นเป็นประธานคู่กันอยู่
ครับผม แล้วพี่ไพฑูรย์เนี่ย นิยมสะสมและเป็นนักเล่นพระเนี่ยนะครับเป็นเซียนพระพูดง่ายๆนะครับเซียนพระรุ่นเก่าเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
พี่ไพฑูรย์ก็ประกอบอาชีพเป็นทหารด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็คือ
ในระหว่างที่เล่นพระไปด้วยนะ
สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆผมก็ค่อนข้างจะเกเรหนังสือไม่ค่อยจะเรียนเท่าไหร่
ครับ ครับผม
ก็หนีไปเที่ยวตามเพื่อนก็ไปเล่นพระเล่นอะไรเนี่ยไปตามวัดตามวานะฮะก็เพื่อนชักชวนว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
เรา ผจญภัยเงี้ยไปหาพระเหนียวเหนียวแขวนกันดีกว่า
อ๋อ
ก็ตามไปถึงวัดในโรงนะครับ
ว่าในโรงครับ
อ่านี่เราไอ้ความว่าเรายังเป็นเด็กหนุ่มอะ ไปก็ไปได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็มีท่านก็ให้ดูท่านก็เมตตาก็ได้แค่ดูแล้วก็อยากได้แต่ก็ไม่รู้จะพูดไงเราเป็นเด็กนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็แอบฝังใจมาตลอดว่าสักวันหาเบี้ยสักตัวให้คงได้
อ๋อเป็นเบี้ยด้วยอ๋ออ๋อ
เบี้ยแก้เบี้ยแก้ หลวงปู่รอดวัดในโรงนะ
อ๋อตอนนั้นนะอ่าครับ
โอ้เข้มขลังเข้มขลัง
ครับครับ
แล้วก็เด็กหนุ่มเที่ยวก็จะแบบอย่างผมก็แบบชอบประจนภัยหน่อย
ครับผมก็คุยไปทูลจากเป็น เด็กนะครับแล้วก็มาเล่นพระนะครับแล้วก็เป็น ข้าราชการด้วยนะครับเป็นทหารแล้วก็เล่นพระไปด้วยนะครับ
อ่า ครับครับ
แล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระกงพระกุแล้วเต็มตัวยังไงครับมาเป็นอาชีพพระเครื่อง
อ่าฮะ เอ อก็สมัยนั้นผมก็ไปชายแดนก็พระเป็นพวงเลยนะครับพระเป็นพวงก็เห็นพุทธคุณว่า อ่าทหารที่รบเนี่ยไปรบด้วยกันเนี่ย นะครับทั้งนอกประเทศในประเทศเนี่ย
อ๋อพี่ไปทูลไปรบด้วยเหรอครับ
ครับครับ
อ๋อ
ฮะแล้วก็ พระที่ตายคาคอนี่ไม่มีก็คือชินราชอินโดจีนนะครับแล้วก็25ศตวรรษ ไม่มีนะครับ
ไม่มีในที่เขาคล้องไป
อ่า ใช่ใช่แล้วก็ประสบการณ์สูงมากก็เป็นแรงบันดาลใจ
อืม ครับครับครับ
ให้ผมได้ผูกพันถึงกงนี้มา
ครับ ครับผม
ก็เลย ก็ศึกษาสะสมมาเรื่อยนะฮะกับหมู่เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
จนต่างจะไปผจญภัยขึ้นเขาลงห้วย
ครับผม
แบกเป้อยู่หลายปี
อื
<laughs> ครับครับ
ม พี่ไพฑูรย์ทองทานะครับ
อ่าฮะ
เป็นทั้ง กรรมการตัดสินพระและเป็นทั้งประธานชุดเนื้อชินนะครับชุดเจ้าขุนพลด้วยนะครับ
ครับครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วอยากทราบว่าพี่ไพฑูรย์มี ทัศนคติหรือแรงบันดาลใจเป็นคติพจน์ประจำใจนะครับมีอย่างไรบ้างครับกับการปฏิบัติตัว ปฏิบัติตนในวงการพระเนี่ยครับ
ก็ ผมส่วนตัวผมเองนะครับก็คือรักชอบเรื่องวัตถุโบราณ
ครับ
ก็จะศึกษาสะสมในลักษณะพระแท้
ครับ
นะครับ จาก ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
นะฮะขอคำชี้แนะแล้วก็ ศึกษาสะสมก็ดูพระแท้ส่วนมากเซียนรุ่นเก่าเนี่ย
ครับ
จะมีพระแท้ในสมัยที่ผมเล่นนะพระเก๊ยังไม่ค่อยมี
ครับ ยังไม่ค่อยมีครับ
มีก็ไม่เหมือนพระแท้จะมีเยอะมากเลย
ครับ ครับ
สมัยก่อนซึ่งสมเด็จองค์ละไม่กี่ร้อยเอง
ครับผม
นะครับช่วงผมเล่นนะ องค์ละไม่กี่ร้อยเองก็
เป็นร้อยหลักร้อยเองเหรอพี่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ
หลักร้อยหลักร้อยฮะ หลักร้อย ช่วงนั้นก็มาเป็นพันสองพันขึ้นมาเรื่อย
อ๋อครับ
มีซื้อขายมีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เดินสมัยก่อนเดินอยู่แถวศาลอาญาก็ พี่รอก็เดินตามหลังกันแต่พี่รอกันเนี่ยท่านรู้ว่าใครได้สมเด็จก็เดินตามเลยสะกิดเอาจนได้
อ๋อพี่อะไรนะครับ
ชะลอรับทอง
ชะลอรับทองนะครับเป็นเซียนเก่าเหมือนกัน
ชะลอ เซียนเก่าเหมือนกันเป็นเซียนพระสมเด็จ
เป็นพระสมเด็จด้วยอ๋อครับผม
พระสมเด็จ ผมก็ชอบทางด้านนี้มาแล้วก็
ครับผม
เล่นพระกุเป็นหลัก
ครับผม
แต่ว่ามีความรักชอบในเรื่องพระเนื้อผงก็
อ๋อเป็นชอบเป็นทุนด้วยเป็นพระเนื้อเป็นถุงเป็นบุญเป็นทุนด้วย
เก็บพระเนื้อผงไว้ พอมีช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่พระ พวกพระกรุอะไรพวกนี้นะซบเซา
ครับ อ่า
แล้วก็เอาพระเนื้อผงที่สะสมไว้
ที่เราสะสมอยู่ครับผม
เอาขึ้นมา
พวกสมเด็จพวกอะไรพวกนี้เหรอพี่เหรออ๋อครับผม
เล่น ใช่ใช่ครับพวก หลวงปู่ภูวัดเงินคลองเตยปีรันอะไรเป็นพระเบสิกสมัยก่อนคือเซียนรุ่นเก่าเขาจะไม่สอนเรื่องพระ
อ๋อ อืม อ๋อ
นะเพียงแต่ว่าเอ้ยน้องเอ้ยซื้อพระองค์หนึ่งเนี่ยนะพระถ้าสมมติเรามีเนี่ยเราขายออกไปเราต้องซื้อเข้าสององค์
ก็คือ
ไม่งั้นหมดทั้งเงินหมดทั้งพระ
อ๋อ ก็คือเก็บพระไว้ด้วยครับผมฝากนะครับเกี่ยวกับวงการที่จะสอนน้องๆที่จะเข้าวงการใหม่ๆหรือว่าจะทำตัวอย่างไรในวงการพระของเรานะครับ
ครับก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณคุณต่อนะฮะ
ครับพี่
ที่ว่า ผมก็เป็น FC เขาติดตามเข้ามาโดยตลอดเช่นกันว่าก็เห็นกันตั้งแต่สมัยก็ตั้งแต่คุณพ่อเขายังมีชีวิตอยู่
ครับ ครับ
ก็เป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ
ครับ
มีความรู้ความสามารถนะฮะเป็นกันเองกับคนทั่วๆไปผมก็ ฝากรุ่นน้องๆว่าการสะสมพระเครื่อง
ครับรุ่นน้องๆหลังๆนะครับ ครับผม
เราก็ควรจะเรียนรู้จากผู้ที่มีพระแท้ หาครูบาอาจารย์ที่มีความจริงใจ นะครับ ถ่ายทอดวิชาให้โดยไม่ปิดบังนะครับ
เป็น คำสอนที่มีประโยชน์นะครับกับ FC หรือกับ
ครับ ฮะ
นั
ครับ
กสะสมทั่วประเทศนะครับที่จะเข้ามาในวงการนะครับก็คือสรุปว่าพี่ไพฑูรย์บอกว่าให้เช่า นะครับให้หาครูบาอาจารย์นะครับเข้าหาคนที่เล่นเป็นนะครับแล้วก็เช่าภาพแบบมีคุณภาพนั่นเองนะครับ
ใช่
พี่ไพฑูรย์ครับแล้วเด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆนะครับอยากจะขอคำปรึกษาพี่ไพฑูรย์
อ่าฮะ ครับครับ
ได้ที่ไหนอย่างไรครับมีที่มีเบอร์โทรมีอะไรไหมครับฝากได้เลยครับในรายการ
อ๋อ ดังเนี้ยผม ห้างเจวินิวฮะจ้างเจวินิวอยู่
อยู่ตรงไหนอย่างไรครับ
นวนครฮะอยู่นวนคร
อ๋อ JV Deal นะครับห้าง JV Deal
ติด ติด ติดกับโรงพยาบาลการุญเวชไม่ใช่ครับ
แล้วพี่ไพฑูรย์มีเบอร์โทรไลน์ไหมครับ
อ๋อเบอร์โทรศัพท์081ครับ
ครับ
ครับ 8832 9 9755ครับ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับ
ฮะ
น้องๆนะครับใครที่ อยากจะปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระกุหรือการทำตัวอย่างไรในวงการนะครับ โทรนะครับสอบถามพี่ไพฑูรย์ได้หรือใครมีพระนะครับมีอะไรจะให้พี่ไพฑูรย์ ก็รับหมดนะครับที่ห้าง JV Deal และ
เจวีนิว ครับ
JV Deal นะครับที่นวนครนะครับวันนี้นะครับพี่ไพฑูรย์ครับก็ขอขอบคุณพี่ไพฑูรย์นะครับที่เข้ารายการทางผ่านเซียนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้ขอบคุณนะคุณต่อขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมนะครับรายการของเรานะครับชอบกดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์นะครับแล้วพบกัน
สวัสดีครับ
EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต่อดวงชัยอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกัน